สวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะวันนี้จะมาเล่นเกมรถขยะนะครับ
กล้องอยู่เหรอ แล้วมันจะดังเหรอ
ไม่เดี๋ยวพอมันเปิดแล้วไอ้ไอ้จิวไม่อยู่มันไม่มีใครเซ็ต
นี่
จะไปดู กับข้าวเป็นไง
ช่องอะไร
ครับ
เลยนะครับ
ไม่จะผ้ามันชื้นนะบอก
ตั้งไว้งี้ป่ะ ไม่ดูในบ้านเหรอ
พอชื้นเสร็จมันก็ตัด
ไฟจริงๆจะไว้จะไปข้างนอกมันไม่กันแดดมันไม่กันฝนไงก็เลยไว้อย่างนี้
ไว้งี้มันไม่ไกลไปหรอ
เบรกครับผม
มันเป็นภาพมุมกว้างเดี๋ยวนี้กล้องมันดีขึ้น
ระยะ อะไร
มันชัดอยู่นะ
เมื่อกี้มึงทำอะไรแบบ
มึงต้องทำอะไรไฟมันช็อต
ทำอะไร
ถ้ามันไม่กันแดดกันฝนนะ
ไม่หรอกบางทีเครื่องซักผ้ามันชื้นมันตัด
ถ้ามันกันแดดกันฝนก็จะไปติด
อืมเครื่องฟ้ามันชื้นไง
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย มันตัดเหรอ
เออเด็
เออเดี๋ยวเนี่ยดู
เน็ตหลุดหมดแล้ว
แล้วไอ้นี่กูหลุดด้วยนะ วี พี เอ็น กว่าจะเข้าเข้าได้
ไม่เล่นได้ไงไม่มีเน็ต
มึงก็บอกว่าที่บ้านประหยัด
ก็อันนี้มันไม่ใช้นิดครับ
อ๋อ
ติดแล้วมาแล้ว
ครับ
ไอ้พวกจะเอางานมันไม่เคยสนเลยดิ เวลามันจะเอางานมันไม่ได้เรื่องของมึง
มาแล้วมาแล้ว พัดลมติด กล้องเสียบได้ยัง พัดลมติดแล้ว
เดี๋ยวไอ้จิวไม่อยู่ม้าเดี๋ยวมันดังอะไรแม่
นะ
อุ้ยไปต่อดิเจ๊
รหัส password มันอยู่กับไอ้จิวไง ดูถ้ามันดังก็ต้อง
แต่เน็ต
จิวอะแม่
ต่อ
แต่เน็ตยังไม่อยู่ยังไม่นี่เลยนะยังไม่มาเลยนะเน็ต
งชอบไปขยันเปลี่ยน
ต้องแป๊บนึงดิ
นี่ครับต่อไปก็เลี้ยวขวา นะครับ
มาแล้วเน็ตอะ
มาแล้ว อืมนี่นะครับ นี่ครับแล้วก็มาเก็บต่อตรงนี้นะครับ เบรกก่อนเบรกก่อน
ร้องนะจริงๆด้วย
เดี๋ยวดูก่อนถ้ามันร้องอีกสองอีกรอบหนึ่งก็ดึงออก
อ่าข้างบนมีชาร์จอะไรเปล่าวะ
เปล่านะ
เปล่าใช่ไหม
ขึ้นไปดูดิ ก็ไปดูที เพื่อความแน่ใจดูห้องพระด้วยนะ
ยังไม่ได้ทำอะไรนี่ เออ
เอาเฮ้ยรถขยะไหลโอ้โห ไปไวมากเลยครับได้ไม่ชุบ นะครับมันไปตรงนี้ มีคนน่าจะตกใจนะครับว่ารถขยะมันไหลไปตรงไหน
เดี๋ยวนี้เห็นพวกคนจีนมันเริ่มพัฒนานะ มันใช้ไอ้สติกเกอร์มาแปะที่เล็บอ่ะแล้วก็เป็นลายเลย เออ
อืม
มันต้องมานั่งทาเล็บ
อ้าว เข้าไม่ได้อ่ะ
รอไอ้นี่
ไม่ได้ครับผม
รออีอีอะไร
มันช็อตไปเหรอ
เออไงก็มึงทำอะไรมันก็
เออ
กูไม่ได้ทำอะไรกูก็เรียงผ้าใส่เครื่องบ้า
ไม่รู้อ่ะมันก็ช็อตตึก ตึกไปเลยตึกไปเลย
ร้องไม่ได้
ต้องรออีอีจิวมาค่อยมาเสียบเอา
เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่
กูดึงผ้าใส่เครื่องอะไรกูยังไม่ได้ทำ
เอาใหม่ก่อนนะครับ
เลิกภูมาแล้ว
อะไรเลย
เห็นว่ามันเนี่ย
เป็นคลิป
มันก็มาเป็น
อย่าอย่า
สติกเกอร์แล้วก็แปะ
เดี๋ยวขอเล่นด่านนี้เสร็จก่อนนะแม่
แล้วตรงไหนเกินก็กรรไกรตัด
แม่ตามครับ
ที่มีก็มี
มันจะมีตัวตัดก็ได้อยู่ เป็นฟอง
นี่มันเป็นสติกเกอร์เหรอเจ๊ใช้ไม่ต้องมานั่งทา
แหมเมื่อเช้าพี่พึ่งเขากลัวตกเทรนเขารีบไปใช้คนละครึ่งก่อนเลย
แม่ง แกะปั๊บก็แปะเลย อืม
ตื่นเต้น
อืม
นี่มัน
อืม
มันพัฒนาแล้วเหรอเมื่อก่อนเห็นมันจะเป็นไอ้ที่เป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็เติมเติมแล้วเราก็ไปซื้อไอ้นี่ของพวกเราไง
อย่างนั้นแล้วมาแปะเอา แต่นี่มันเป็นแบบคล้ายๆส
ซื้ออะไร
เข้าวี
ติกเกอร์
พี เอ็น ไม่ได้ วี พีเอ็น
พวกเราด้วยอืม
คืออะไรของบ้านนี้
เอ้ามึงไม่เอาไอ้นี่เหรอ
อ๋อ ไอ้นั่นน่ะเหรอ
อืม
อืม
โกสออีเหรอ
อืม
อืม
ดึกแล้วก็เข้าไม่ได้
เราเดี๋ยวกูต้องเติมมาจากพี่หมูกัน สี่ร้อยห้าสิบ
พี่หมูเขายังไม่รีบเลยเหรอ
แกบอกแกรอได้แกไม่สนใจ แกบอกวันที่สี่แกค่อยมาขาย
อืม
ปีนี้ครัวมิ่งไม่ได้มานี่
มาละมา
กินไปแล้วมากินข้าวไปแล้วรอบเช้าก็
เอา
ว่างเขาแต่งตัว
อืม
ครับทุกคน
มีไหม
ไม่มี
เดี๋ยว
นี่ก็ดูว่ามันเป็น
มันก็ต้องจากมึงแหละยะอา
เป็นแบบแกะมาอย่างคล้ายๆสติกเกอร์แล้วก็แปะ
จากกูกูไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
เมื่อวานถือว่ามีความ การบ้าน
ดูสิ คนว่ารอบนี้มันจะไหลแล้วบอก
นี่หมูทำไมเมืองจีนมันหัวไวขนาดนี้วะ
เนี่ย กูก่อนกูจะลงผ้ากูยาวกางเกงเช็ดตรงคราบน้ำเปียกอะไรเลย
ก็หนูบอกว่าจริงๆไม่ต้องอะไรมากเลย
อืมช่างมันเถอะมันผ่านไปแล้ว
เปิด
ไม่หรอกมัน
แล้วทีนี้ถ้าเราไปยิ่งเราไปดูตอน
คงโดนอะไรไม่เป็นเพราะว่ามันตั้ง
กทมมาเปลี่ยนถังขยะแล้ว
ชุมชนไปขอมา
นะ
ชุมชนไปขอมา
อืม
แล้วของเก่ามันเอาไปแล้ว
เนี่ยคนเดินไม่รู้เรื่องครับ
มันเป็นเขียน
มันแตกไปหมดแล้วก็
ออฟฟิศอะ
มันเลื่อนเวลา
เหลืออยู่ เหลืออยู่ใบหนึ่งเขาซ่อนอยู่
มันเลื่อนเวลาแล้วมันอา ทีแรกมันนัดตอนบ่ายสองใช่ปะ
เหลืออยู่ใบหนึ่งอ่ะดีๆอยู่ตรงนั้น
มันเลื่อนเป็นบ่ายสามถึงสี่โมง
อยู่ตรงต้นเข็ม
สงสัยรออีป๊ออีป๊อไปไหว้เจ้าอยู่มั้ง ไปแจกตะเอียให้ชาวบ้านให้ลูกหลาน
มันงกขนาดนั้นอะนะ
ไม่แล้วแล้วแล้วไอ้ใบที่อยู่กับไอ้บ้านนั้นบ้านนั้นจะเอาไปใบหนึ่ง
ก็
เออของใบของบ้านของใครของมัน
อีป๊อมันต้องเป็นคนมาพูดไง
เหรอมีบ้านละใบเหรอ
จริงๆมันก็เลยต้องมาเปลี่ยน
อืมบ้านละใบ
เหรอ
เปลี่ยนไปในนี่
เออก็ดีนี่ ไอ้บ้านละใบแล้วใบนี้ของบ้านเรา
อืมบ้านที่ติดไอ้ ติดเสาเนี่ยของบ้านเราเราก็ขยับไว้ของบ้าน
แถวนี้ดีนะอย่างมีชุมชนมาช่วยดูแลแถวบ้านแม่งมันดูแลตัวมันเองเลย
เบครับไม่ทานนะผม
กลางคืนแหกปากลั่นลั่นเมื่อคืนมันแหกปากทะเลาะอะไร
เบครับนี่ครับได้สามดาวแล้วครับขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครั
เยอะ ดังเลย นอนอยู่ยังตื่นเลย
บ
เนาะ
มองนาฬิกา